เกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ต้องบอกเลยว่าตีแตก สาม แนวรบเป็นที่เรียบร้อย ทัพไทยเราทำได้ครับฝ่ายึดคลองแผงหนองยาแก้วทันทีกับกองทัพภาคที่หนึ่งซึ่งขณะนี้เขมรก็มีการสาดฝน บี เอ็ม ลงมาอย่างหนักตลอดแนวรบกันเลยทีเดียวพร้อมกับอัปเดตของกองทัพภาคที่สองครับจุดเดือดจุดระอุยังมีทั้งห้วยตามาเรียและก็เนินสามารถสูงที่เขมรพยายามเพิ่มเติมกำลังเพื่อจะตีชิงคืนเอาไว้ให้ได้อย่างที่ผมรายงานไปเมื่อคืนนี้ครับเขมรก็มีการเติมกำลังอย่างหนักและระดมยิงเราอย่างหนักตลอดแนวรบเขาพระวิหารเลยแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอัปเดตเรื่องราวข่าวดีกันก่อนเลยครับกับกองทัพภาคที่หนึ่งที่สามารถตีฝ่ายึดสองแนวรบหลักสำคัญได้สำเร็จครับกับพื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาและก็พื้นที่บ้านหนองยาแก้วหลังจากตลอดทั้งสองสัปดาห์เขมรก็ยังมีการต้านทานอย่างหนักแล้วเราเองก็จัดหนักจัดเต็มจนถึงขั้นตีฝ่าได้สำเร็จกับรอบนี้ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวที่ดีมากๆของช่วงเช้าวันซึ่งก็เป็นทางกองทัพภาคที่หนึ่งครับได้ออกมารายงานสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่สามแนวรบจังหวัดสระแก้วนะครับเราก็สามารถยึดคุมได้สองแนวรบเป็นที่เรียบร้อยโดยก็อย่างที่ทราบกันนะครับบริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยลักษณะส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบโล่งแล้วก็ไม่มีฐานที่มั่นหรือว่าที่กำบังที่มีความแข็งแรงเลยนะครับแล้วมันง่ายต่อการเป็นพื้นที่โจมตีอีกทั้งฝ่ายกัมพูชาครับยังใช้พื้นที่ของพลเรือนเป็นที่ตั้งทางทหารในการโจมตีมายังฝ่ายเราจังหวะตอบโต้ฝ่ายเราเนี่ยมันก็ต้องใช้ความรอบคอบเป็นพิเศษไล่เรียงมาตั้งแต่พื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาครับมีรายงานออกมาก็คือฝ่ายเราสามารถยึดและควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงสถาปนาที่มั่นเอาไว้อยู่และก็มีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับเพื่อควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้ซึ่งฝ่ายกัมพูชาครับยังมีการต้านทานด้วยการยิงจากอาวุธยิงสนับสนุนโดยเฉพาะ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันคือสาด บี เอ็ม มาแบบอย่างหนักหลังจากที่เราเนี่ยตีฝ่าเข้าไปนะครับเขมรก็มีการถอยร่นเราก็สามารถควบคุมพื้นที่จุดนั้นเอาไว้ได้ส่วนอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับเป็นพื้นที่บ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงนะครับก็มีรายงานออกมาเช่นเดียวกันว่าฝ่ายไทยเรานั้นสามารถยึดและก็ควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้พร้อมกับดำเนินการสถาปนาที่มั่นนะครับบวกกับใช้อาวุธยิงสนับสนุนเพื่อควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้ซึ่งฝ่ายกัมพูชาครับยังมีการต้านทานด้วยการยิงปืนใหญ่และก็ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาอย่างต่อเนื่องอีกหนึ่งพื้นที่ส่วนอีกจุดหนึ่งบ้านหนองจานครับถึงแม้ว่าเราจะยังยึดไม่ได้นั้นก็กำลังตีฝ่าเช่นเดียวกันสถานการณ์ตอนนี้นะครับเนื่องจากฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้เสริมความแข็งแรงของที่มั่นและก็โจมตีฝ่ายเราด้วยอาวุธปืนใหญ่เครื่องยิงลูกระเบิดครับและ บี เอ็ม มาอย่างต่อเนื่องซึ่งฝ่ายไทยเราเนี่ยก็ได้ปฏิบัติการด้วยความรอบคอบและใช้อาวุธยิงตอบโต้เพื่อช่วงชิงพื้นที่เช่นเดียวกันตอนนี้ยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ว่าส่วนใหญ่บ้านคลองแผงกับบ้านหนองจานครับค่อนข้างที่จะเบ็ดเสร็จนะก็อยู่ที่ว่าเราจะรักษาและสถาปนาที่มั่นเอาไว้ได้หรือเปล่าเพราะอย่าลืมว่าพื้นที่จุดนี้นะครับเป็นพื้นที่ราบและก็โล่งมีลักษณะแบบพอยึดได้เนี่ยเขมรก็ยิงมาซึ่งเราเองบางครั้งครับสถาปนาที่มั่นไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องถอยสลับกันไปมาเหมือนกันสถานการณ์ตอนนี้เขมรก็ยิง บี เอ็ม มาอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นเราก็ต้องให้กำลังใจพี่น้องทหารแนวหน้ากับกองทัพภาคที่หนึ่งกันด้วย ส่วนอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับกองทัพภาคที่หนึ่งก็เป็นปฏิบัติการทางทหารต่อกัมพูชาครับในพื้นที่ฝั่งปอยเปตซึ่งยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเหมือนกันโดยไทยเราก็มีเป้าหมายชัดเจนเลยก็คือการโจมตีที่ตั้งทางทหารคลังเก็บอาวุธกระสุนและก็ที่ตั้งพลซุ่มยิงที่ตั้งอาวุธวิถีโค้งครับตลอดจนระบบสื่อสารต่างๆเนี่ยที่มุ่งเป้าโจมตีมายังฝ่ายไทยเราต้องทำลายเขมรครับให้สิ้นสภาพภัยคุกคามและสิ่งที่เราทำเนี่ยก็เป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศอันนี้ก็เป็นการรายงานออกมาอย่างเป็นทางการของกองทัพภาคที่หนึ่งเองก็ถือว่ายึดได้ตั้งแต่น่าจะช่วงเช้ามืดนะครับก็มีรายงานออกมาแล้วหลังจากนี้คงจะอยู่ในช่วงสถาปนาที่มั่นแล้วก็รักษาพื้นที่เป็นระยะเป็นแนวให้ได้แต่ว่าอีกจุดหนึ่งนะครับรายงานเพิ่มเติมจากฝั่งปอยเปตเนี่ยซึ่งณขณะนี้ครับมีการกักบริเวณคนไทยอยู่ภายในพื้นที่นะโดยทางฝ่ายกัมพูชาครับก็มีการอพยพประชาชนของตัวเองเนี่ยออกจากพื้นที่อย่างต่อเนื่องแต่ว่าคนไทยครับที่พยายามเดินทางไปสนามบินเพื่อที่จะกลับมาประเทศไทยของเรานั้นก็ถูกสกัดกั้นเป็นว่าเล่นจากฝั่งของเขมรครับตั้งด่านตรวจตามจุดต่างๆบ้างอย่างเข้มงวดและมีการเรียกรับผลประโยชน์ตลอดเส้นทางเลยไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเครือข่ายขนาดใหญ่หรือว่ารายย่อยเนี่ยต่างก็ถูกเรียกเก็บเงินเป็นจำนวนสูงมากๆซึ่งก็มีหลายรายเหมือนกันนะครับตกอยู่ในสภาวะที่เดือดร้อนแล้วก็ขาดแคลนปัจจัยในการดำรงชีพเขมรก็เริ่มที่จะเล่นไม่ซื่อแล้วนะครับเล่นมีการกักบริเวณคนไทยเราไม่ให้แบบผ่านแดนไปง่ายๆเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่น่าทำจริงๆบริเวณปอยเปตตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าดุเดือดตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเราก็มีการยิงกระสุนส่องสว่างสองวันติดต่อกันมีเป้าหมายโจมตีที่มั่นทางทหารของเขมรนะครับที่ไปหลบอยู่หลังประชาชนหลังโล่มนุษย์นะอย่างที่ผมเคยรายงานมาครับเขมรก็จะยิงผ่านตึกสแกมเมอร์ต่างๆบ้างที่เป็นตึกแถวห้องเช่าแบบธรรมดาธรรมดาวางกำลังพลซุ่มยิงเนี่ยเอาไว้ตรงนั้นพอเราตรวจพบได้เนี่ยเราก็ทำลายฐานที่มั่นทันทีกับที่ตั้งฐานทหารของเขมรเองนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งครับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ดติดต่อกันแล้วกับการปะทะกับเขมรเองก็คงต้องให้กำลังใจทหารไทยเราทุกนายด้วยนะครับสมรภูมินี้เนี่ยมันไม่ง่ายเลยครับเนื่องจากเป็นที่ราบโล่งบวกกับบ้านหนองจานเนี่ยยังคงระอุดุเดือดเพราะว่าเราเนี่ยยังเข้าตีฝ่าไม่ได้เขมรก็มีการเสริมความแข็งแรงของที่มั่นเนี่ยจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันก็เอาใจช่วยด้วยกันนะครับเอาแล้วมาตามต่อกันอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งกันบ้างครับมาพูดถึงกองทัพภาคที่สองกันสถานการณ์ล่าสุดปัจจุบันตอนนี้นะครับก็มีสองจุดที่ปะทะเดือดกันอยู่จุดแรกเลยครับเป็นห้วยตามาเรียประตูสู่ภูมะเขือครับอีกจุดหนึ่งก็เป็นแนวรบเขาพระวิหารนะครับที่เขมรยังไม่ยอมก็น่าจะเทหมดหน้าตักเหมือนกันประกอบกับยังมีคลิปและก็ภาพออกมาครับที่ฝั่งไทยเราสามารถยึดเนินสามารถสูญเอาไว้ได้และก็เผาให้ราบเรียบกับฐานที่มั่นของเขมรครับไม่ว่าจะเป็นเพิงพักต่างๆซึ่งเราก็สามารถยึดรถได้หลายคันไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์เอ่ยไม่ว่าจะเป็นรถไถเอ่ยแต่ณขณะนี้นะครับอำเภอพนมดงรักเนี่ยก็ยังเปิดฉากอย่างดุเดือดอยู่เขมรมีการเติมกำลังครับและก็กับตาเหมือนทมมากขึ้นซึ่งเป็นจุดที่น่าจะมีความขัดแย้งกันจุดแรกๆเลยแล้วฐานที่มั่นของเขมรเนี่ยก็ไม่ไกลจากตาเหมือนทมเท่าไหร่นะครับก็ยังพยายามที่จะรุกขึ้นมาในตัวปราสาทด้วยแต่ว่าไทยเราก็ยังต่อต้านอย่างหนักกับจุดนั้นบวกกับยังมีอัปเดตออกมาเกี่ยวกับปราสาทคณานะครับก็มีภาพออกมาแล้วหลังจากที่ได้เห็นกันเนี่ยตั้งแต่วันที่เราสามารถยึดได้แบบเบ็ดเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วรอบนี้เราสถาปนาที่มั่นเรียบร้อยก็มีภาพออกมาจนได้ครับเป็นภาพบันไดไม้ของเขมรที่ปราสาทคณาล่าสุดเนี่ยซึ่งตอนนี้ทหารไทยเราก็ได้เข้ายึดตัวปราสาทได้เรียบร้อยพร้อมกับมีการวางลวดหนามปิดทางขึ้นบันได หนึ่ง พันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ขั้นของเขมรเองนะครับโดยภาพนี้ก็ถูกแชร์ต่อในโซเชียลของเขมรเองซึ่งเราก็ทำลายบันไดเพียงแค่บางจุดแต่ว่าไม่ทำลายทั้งหมดนะครับเพราะมันเยอะเหลือเกินแต่ผมก็เชื่อว่ากองทัพไทยเราเนี่ยเตรียมรับมือกับเขมรไว้ได้อยู่แล้วนะครับตั้งแต่เรายึดได้เขมรก็ยังไม่ยอมนะยังมีการสาดฝน บี เอ็ม มายังมีการสาดปืนใหญ่มาทักทายอย่างต่อเนื่องเหมือนกันรอบนี้เนี่ยเจอจัดหนักจัดเต็มไปครับยึดปราสาทคณาได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองเนี่ยหลายจุดเราก็เริ่มสถาปนาที่มั่นแล้วนะครับเนื่องจากเขมรก็จะบุกชิงตีคืนทั้งตาควายตาเมือนโทมห้วยตามาเรียประตูสู่ภูมะเขือแต่ในแนวรบภูมะเขือเนี่ยมันเป็นยุทธศาสตร์ที่เขมรอยากจะได้ไปทำไมนะครับคือมันเป็นเรื่องยากมากนะถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่จะสูญเสียมันเยอะมากเพราะว่าเป็นเนินสูงครับแต่สิ่งที่เขมรทำอยู่ตอนนี้คือระดมยิงมาก่อนเพื่อที่จะไม่ให้เราเนี่ยยิงต้านแนวเอาไว้ได้ไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม ปืนคออะไรต่างๆครับเพราะเนื่องจากสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้แนวรบเขาพระวิหารเนี่ยเราก็มีแนวโน้มเหมือนกันนะที่จะรุกคุมตลอดแนวรบแต่ไม่ได้คุมตัวปราสาทนะครับแต่ว่าคุมแนวรบแนวยาวไปตามเทือกเขาเลยซึ่งจุดที่สำคัญที่สุดของแนวรบพระวิหารนะครับก็น่าจะเป็นวัดแก้วโดยเป็นจุดยุทธศาสตร์ชี้ขาดเขาพระวิหารเลยก็ว่าได้ครับเพราะเป็นเนินสำคัญมากๆบนเทือกเขาพนมดงรักถ้าเกิดฝ่ายไหนเนี่ยที่สามารถควบคุมวัดแก้วเอาไว้ได้ก็จะสามารถควบคุมเส้นทางลงเขาพระวิหารได้ทั้งหมดทันทีเลยจุดนี้เนี่ยเขมรก็เลยใช้กำลังมาแบบโหมกระหน่ำเข้ามาเลยนะครับก็ถ้าเกิดใครยึดได้เนี่ยจะได้เปรียบทางทหารเป็นอย่างมากตอนนี้เขมรก็พยายามต้านทานอย่างหนักไทยเราก็สวนกลับคืนอย่างหนักเหมือนกันนี่ก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองนะครับก็เดี๋ยวรออัปเดตอีกรอบนึงในช่วงบ่ายครับจะเป็นรายงานอย่างเป็นทางการเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องราวนึงครับมาพูดถึงเรื่องทางการทูตกันบ้างที่ล่าสุดทั้งจีนและก็เกาหลีใต้ประสานเสียงกันแล้วนะครับเรียกร้องให้ไทยกับเขมรนั้นแก้ไขสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนครับโดยหวังให้พบกันเนี่ยครึ่งทางและก็ร่วมกันฟื้นฟูสันติภาพซึ่งทางฝั่งจีนครับก็เป็นกัวเจียคุนนะครับเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนได้ออกมาเปิดเผยเหมือนกันว่าจีนหวังให้ไทยและก็กัมพูชาครับยอมประนีประนอมพบกันครึ่งทางและก็ร่วมกันฟื้นฟูสันติภาพและก็ยังได้แจ้งไปยังรัฐบาลทั้งสองประเทศครับบอกว่ายินดีสร้างเงื่อนไขและก็จัดหาเวทีสำหรับการเจรจานะพร้อมกับเสริมว่าสนับสนุนความพยายามไกล่เกลี่ยของอาเซียนและก็บทบาทสำคัญของคณะผู้สังเกตการณ์ในการตรวจสอบติดตามการหยุดยิงนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่จีนเนี่ยส่งทูตมาเยือนไทยกัมพูชาโดยการเยือนครั้งแรกเกิดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายนที่ผ่านมาครับขณะเดียวกันเกาหลีใต้เองครับก็เริ่มออกมาเรียกร้องให้ไทยกับกัมพูชานั้นจัดเจรจาเพื่อแก้ไขความขัดแย้งตามแนวชายแดนเช่นเดียวกันที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นพร้อมกับแสดงความสนับสนุนความพยายามของอาเซียนในการลดความตึงเครียดเหมือนกันก็เป็นพักอิวนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้ก็บอกว่าขอชื่นชมความพยายามของอาเซียนนะในการคลี่คลายความตึงเครียดและก็แสวงหาทางออกอย่างสันติและรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยขอเรียกร้องให้ไทยและก็กัมพูชา แก้ไขสถานการณ์อย่างสันติผ่านการเจรจาโดยเร็วที่สุด อันนี้ก็เป็นการอัปเดตออกมาเกี่ยวกับเรื่องของทางการทูต ซึ่งในวันนี้ครับก็จะเป็นการประชุม จี บี ซี ในส่วนของเลขานุการนะครับ แล้วก็จะประชุมใหญ่จัดจริงๆเนี่ยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ซึ่งก็ต้องรอติดตามและก็อัปเดตกันต่อว่าเขมรจะยอมหยุดยิงไหมจะยอมประกาศแบบรับสามเงื่อนไขของเราไหมก็คือประกาศหยุดยิงก่อนปราบปรามสแกมเมอร์และเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพราะสถานการณ์ตอนนี้เราเองก็มีความคืบหน้าในการยึดแผ่นดินคืนได้น่าจะเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือไปแค่โซนกองทัพภาคที่หนึ่งครับบ้านหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยถ้าเกิดรักษาสถาปนาที่มั่นเอาไว้ได้แล้วก็ยึดหนองจานอีกก็จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีต้องเอาใจช่วยและก็ให้กำลังใจพี่น้องทหารในเราในแนวหน้าเหมือนเดิมนะครับ ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ต้องบอกเลยว่าตีแตกสามแนวรบเป็นที่เรียบร้อยทัพไทยเราทำได้ครับฝ่ายึดคลองแผงหนองยาแก้วทันทีกับกองทัพภาคที่หนึ่งซึ่งขณะนี้เขมรก็มีการสาดฝน บี เอ็ม ลงมาอย่างหนักตลอดแนวรบกันเลยทีเดียวพร้อมกับอัปเดตของกองทัพภาคที่สองครับจุดเดือดจุดระอุยังมีทั้งห้วยตามาเรียและก็เนินสามารถสูงที่เขมรพยายามเพิ่มเติมกำลังเพื่อจะตีชิงคืนเอาไว้ให้ได้อย่างที่ผมรายงานไปเมื่อคืนนี้ครับเขมรก็มีการเติมกำลังอย่างหนักและระดมยิงเราอย่างหนักตลอดแนวรบเขาพระวิหารเลยแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอัปเดตเรื่องราวข่าวดีกันก่อนเลยครับกับกองทัพภาคที่หนึ่งที่สามารถตีฝ่ายึดสองแนวรบหลักสำคัญได้สำเร็จครับกับพื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาและก็พื้นที่บ้านหนองยาแก้วหลังจากตลอดทั้งสองสัปดาห์เขมรก็ยังมีการต้านทานอย่างหนักแล้วเราเองก็จัดหนักจัดเต็มจนถึงขั้นตีฝ่าได้สำเร็จกับรอบนี้ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวที่ดีมากๆของช่วงเช้าวันซึ่งก็เป็นทางกองทัพภาคที่หนึ่งครับได้ออกมารายงานสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่สามแนวรบจังหวัดสระแก้วนะครับเราก็สามารถยึดคุมได้สองแนวรบเป็นที่เรียบร้อยโดยก็อย่างที่ทราบกันนะครับบริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยลักษณะส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบโล่งแล้วก็ไม่มีฐานที่มั่นหรือว่าที่กำบังที่มีความแข็งแรงเลยนะครับแล้วมันง่ายต่อการเป็นพื้นที่โจมตีอีกทั้งฝ่ายกัมพูชาครับยังใช้พื้นที่ของพลเรือนเป็นที่ตั้งทางทหารในการโจมตีมายังฝ่ายเราจังหวะตอบโต้ฝ่ายเราเนี่ยมันก็ต้องใช้ความรอบคอบเป็นพิเศษไล่เรียงมาตั้งแต่พื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาครับมีรายงานออกมาก็คือฝ่ายเราสามารถยึดและควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงสถาปนาที่มั่นเอาไว้อยู่และก็มีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับเพื่อควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้ซึ่งฝ่ายกัมพูชาครับยังมีการต้านทานด้วยการยิงจากอาวุธยิงสนับสนุนโดยเฉพาะ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันคือสาด บี เอ็ม มาแบบอย่างหนักหลังจากที่เราเนี่ยตีฝ่าเข้าไปนะครับเขมรก็มีการถอยร่นเราก็สามารถควบคุมพื้นที่จุดนั้นเอาไว้ได้ส่วนอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับเป็นพื้นที่บ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงนะครับก็มีรายงานออกมาเช่นเดียวกันว่าฝ่ายไทยเรานั้นสามารถยึดและก็ควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้พร้อมกับดำเนินการสถาปนาที่มั่นนะครับบวกกับใช้อาวุธยิงสนับสนุนเพื่อควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้ซึ่งฝ่ายกัมพูชาครับยังมีการต้านทานด้วยการยิงปืนใหญ่และก็ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาอย่างต่อเนื่องอีกหนึ่งพื้นที่ ส่วนอีกจุดหนึ่งบ้านหนองจานครับถึงแม้ว่าเราจะยังยึดไม่ได้นั้นก็กำลังตีฝ่าเช่นเดียวกันสถานการณ์ตอนนี้นะครับเนื่องจากฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้เสริมความแข็งแรงของที่มั่นและก็โจมตีฝ่ายเราด้วยอาวุธปืนใหญ่เครื่องยิงลูกระเบิดครับและเบียมมาอย่างต่อเนื่องซึ่งฝ่ายไทยเราเนี่ยก็ได้ปฏิบัติการด้วยความรอบคอบและใช้อาวุธยิงตอบโต้เพื่อช่วงชิงพื้นที่เช่นเดียวกันตอนนี้ยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ว่าส่วนใหญ่บ้านคลองแผงกับบ้านหนองจานครับค่อนข้างที่จะเบ็ดเสร็จนะก็อยู่ที่ว่าเราจะรักษาและสถาปนาที่มั่นเอาไว้ได้หรือเปล่าเพราะอย่าลืมว่าพื้นที่จุดนี้นะครับเป็นพื้นที่ราบและก็โล่งมีลักษณะแบบพอยึดได้เนี่ยเขมรก็ยิงมาซึ่งเราเองบางครั้งครับสถาปนาที่มั่นไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องถอยสลับกันไปมาเหมือนกันสถานการณ์ตอนนี้เขมรก็ยิงเรื่องนะครับดังนั้นเราก็ต้องให้กำลังใจพี่น้องทหารแนวหน้ากับกองทัพภาคที่หนึ่งกันด้วยส่วนอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับกองทัพภาคที่หนึ่งก็เป็นปฏิบัติการทางทหารต่อกัมพูชาครับในพื้นที่ฝั่งปอยเปตซึ่งยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเหมือนกันโดยไทยเราก็มีเป้าหมายชัดเจนเลยก็คือการโจมตีที่ตั้งทางทหารคลังเก็บอาวุธกระสุนและก็ที่ตั้งพลซุ่มยิงที่ตั้งอาวุธวิถีโค้งครับตลอดจนระบบสื่อสารต่างๆเนี่ยที่มุ่งเป้าโจมตีมายังฝ่ายไทยเราต้องทำลายเขมรครับให้สิ้นสภาพภัยคุกคามและสิ่งที่เราทำเนี่ยก็เป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศอันนี้ก็เป็นการรายงานออกมาอย่างเป็นทางการของกองทัพภาคที่หนึ่งเองก็ถือว่ายึดได้ตั้งแต่น่าจะช่วงเช้ามืดนะครับก็มีรายงานออกมาแล้วหลังจากนี้คงจะอยู่ในช่วงสถาปนาที่มั่นแล้วก็รักษาพื้นที่เป็นระยะเป็นแนวให้ได้แต่ว่าอีกจุดหนึ่งนะครับรายงานเพิ่มเติมจากฝั่งปอยเปตเนี่ยซึ่งณขณะนี้ครับมีการกักบริเวณคนไทยอยู่ภายในพื้นที่นะโดยทางฝ่ายกัมพูชาครับก็มีการอพยพประชาชนของตัวเองเนี่ยออกจากพื้นที่อย่างต่อเนื่องแต่ว่าคนไทยครับที่พยายามเดินทางไปสนามบินเพื่อที่จะกลับมาประเทศไทยของเรานั้นก็ถูกสกัดกั้นเป็นว่าเล่นจากฝั่งของเขมรครับตั้งด่านตรวจตามจุดต่างๆบ้างอย่างเข้มงวดและมีการเรียกรับผลประโยชน์ตลอดเส้นทางเลยไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเครือข่ายขนาดใหญ่หรือว่ารายย่อยเนี่ยต่างก็ถูกเรียกเก็บเงินเป็นจำนวนสูงมากๆซึ่งก็มีหลายรายเหมือนกันนะครับตกอยู่ในสภาวะที่เดือดร้อนแล้วก็ขาดแคลนปัจจัยในการดำรงชีพเขมรก็เริ่มที่จะเล่นไม่ซื่อแล้วนะครับเล่นมีการกักบริเวณคนไทยเราไม่ให้แบบผ่านแดนไปง่ายๆเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่น่าทำจริงๆบริเวณปอยเปตตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าดุเดือดตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเราก็มีการยิงกระสุนส่องสว่างสองวันติดต่อกันมีเป้าหมายโจมตีที่มั่นทางทหารของเขมรนะครับที่ไปหลบอยู่หลังประชาชนหลังโล่มนุษย์นะอย่างที่ผมเคยรายงานมาครับเขมรก็จะยิงผ่านตึกสแกมเมอร์ต่างๆบ้างที่เป็นตึกแถวห้องเช่าแบบธรรมดาธรรมดาวางกำลังพลซุ่มยิงเนี่ยเอาไว้ตรงนั้นพอเราตรวจพบได้เนี่ยเราก็ทำลายฐานที่มั่นทันทีกับที่ตั้งฐานทหารของเขมรเองนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งครับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ดติดต่อกันแล้วกับการปะทะกับเขมรเองก็คงต้องให้กำลังใจทหารไทยเราทุกนายด้วยนะครับสมรภูมินี้เนี่ยมันไม่ง่ายเลยครับเนื่องจากเป็นที่ราบโล่งบวกกับบ้านหนองจานเนี่ยยังคงระอุดุเดือดเพราะว่าเราเนี่ยยังเข้าตีฝ่าไม่ได้เขมรก็มีการเสริมความแข็งแรงของที่มั่นเนี่ยจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันก็เอาใจช่วยด้วยกันนะครับเอาแล้วมาตามต่อกันอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งกันบ้างครับมาพูดถึงกองทัพภาคที่สองกันสถานการณ์ล่าสุดปัจจุบันตอนนี้นะครับก็มีสองจุดที่ปะทะเดือดกันอยู่จุดแรกเลยครับเป็นห้วยตามาเรียประตูสู่ภูมะเขือครับอีกจุดหนึ่งก็เป็นแนวรบเขาพระวิหารนะครับที่เขมรยังไม่ยอมก็ น่าจะเทหมดหน้าตักเหมือนกัน ประกอบกับยังมีคลิปและก็ภาพออกมาครับที่ฝั่งไทยเราสามารถยึดเนินสามารถสูนเอาไว้ได้และก็เผาให้ราบเรียบกับฐานที่มั่นของเขมรครับไม่ว่าจะเป็นเพิงพักต่างๆซึ่งเราก็สามารถยึดรถได้หลายคันไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์เอ่ยไม่ว่าจะเป็นรถไถเอ่ยแต่ณขณะนี้นะครับอำเภอพนมดงรักเนี่ยก็ยังเปิดฉากอย่างดุเดือดอยู่เขมรมีการเติมกำลังครับและก็อยากจะชิงพื้นที่ตาเมืองทมกับตาควายคืนสังเกตเลยว่าในช่วง สี่ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ยเขมรเริ่มจัดหนักกับตาเมืองทมมากขึ้นซึ่งเป็นจุดที่น่าจะมีความขัดแย้งกันจุดแรกๆเลยแล้วฐานที่มั่นของเขมรเนี่ยก็ไม่ไกลจากตาเมืองทมเท่าไหร่นะครับก็ยังพยายามที่จะรุกขึ้นมาในตัวปราสาทด้วยแต่ว่าไทยเราก็ยังต่อต้านอย่างหนักกับจุดนั้นบวกกับยังมีอัปเดตออกมาเกี่ยวกับปราสาทคณานะครับก็มีภาพออกมาแล้วหลังจากที่ได้เห็นกันเนี่ยตั้งแต่วันที่เราสามารถยึดได้แบบเบ็ดเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วรอบนี้เราสถาปนาที่มั่นเรียบร้อยก็มีภาพออกมาจนได้ครับเป็นภาพบันไดไม้ของเขมรที่ปราสาทคณาล่าสุดเนี่ยซึ่งตอนนี้ทหารไทยเราก็ได้เข้ายึดตัวปราสาทได้เรียบร้อยพร้อมกับมีการวางลวดหนามปิดทางขึ้นบันได หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ขั้นของเขมรเองนะครับโดยภาพนี้ก็ถูกแชร์ต่อในโซเชียลของเขมรเองซึ่งเราก็ทำลายบันไดเพียงแค่บางจุดแต่ว่าไม่ทำลายทั้งหมดนะครับเพราะมันเยอะเหลือเกินแต่ผมก็เชื่อว่ากองทัพไทยเราเนี่ยเตรียมรับมือกับเขมรไว้ได้อยู่แล้วนะครับตั้งแต่เรายึดได้ไม่ยอมนะยังมีการสาดฝน บี เอ็ม มายังมีการสาดปืนใหญ่มาทักทายอย่างต่อเนื่องเหมือนกันรอบนี้เนี่ยเจอจัดหนักจัดเต็มไปครับยึดปราสาทคณาได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองเนี่ยหลายจุดเราก็เริ่มสถาปนาที่มั่นแล้วนะครับเนื่องจากเขมรก็จะบุกชิงตีคืนทั้งตาควายตาเมือนโทมห้วยตามาเรียประตูสู่ภูมะเขือแต่ในแนวรบภูมะเขือเนี่ยมันเป็นยุทธศาสตร์ที่เขมรอยากจะได้ไปทำไมนะครับคือมันเป็นเรื่องยากมากนะถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่จะสูญเสียมันเยอะมากเพราะว่าเป็นเนินสูงครับแต่สิ่งที่เขมรทำอยู่ตอนนี้คือระดมยิงมาก่อนเพื่อที่จะไม่ให้เราเนี่ยยิงต้านแนวเอาไว้ได้ไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม ปืนคออะไรต่างๆครับเพราะเนื่องจากสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้แนวรบเขาพระวิหารเนี่ยเราก็มีแนวโน้มเหมือนกันนะที่จะรุกคุมตลอดแนวรบแต่ไม่ได้คุมตัวปราสาทนะครับแต่ว่าคุมแนวรบแนวยาวไปตามเทือกเขาเลยซึ่งจุดที่สำคัญที่สุดของแนวรบพระวิหารนะครับก็น่าจะเป็นวัดแก้วโดยเป็นจุดยุทธศาสตร์ชี้ขาดเขาพระวิหารเลยก็ว่าได้ครับเพราะเป็นเนินสำคัญมากๆบนเทือกเขาพนมดงรักถ้าเกิดฝ่ายไหนเนี่ยที่สามารถควบคุมวัดแก้วเอาไว้ได้ก็จะสามารถควบคุมเส้นทางลงเขาพระวิหารได้ทั้งหมดทันทีเลยจุดนี้เนี่ยเขมรก็เลยใช้กำลังมาแบบโหมกระหน่ำเข้ามาเลยนะครับก็ถ้าเกิดใครยึดได้เนี่ยจะได้เปรียบทางทหารเป็นอย่างมากตอนนี้เขมรก็พยายามต้านทานอย่างหนักไทยเราก็สวนกลับคืนอย่างหนักเหมือนกันนี่ก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองนะครับก็เดี๋ยวรออัปเดตอีกรอบนึงในช่วงบ่ายครับจะเป็นรายงานอย่างเป็นทางการเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องราวนึงครับมาพูดถึงเรื่องทางการทูตกันบ้างที่ล่าสุดทั้งจีนและก็เกาหลีใต้ประสานเสียงกันแล้วนะครับเรียกร้องให้ไทยกับเขมรนั้นแก้ไขสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนครับโดยหวังให้พบกันเนี่ยครึ่งทางและก็ร่วมกันฟื้นฟูสันติภาพซึ่งทางฝั่งจีนครับก็เป็นกัวเจียคุนนะครับเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนได้ออกมาเปิดเผยเหมือนกันว่าจีนหวังให้ไทยและก็กัมพูชาครับยอมประนีประนอมพบกันครึ่งทางและก็ร่วมกันฟื้นฟูสันติภาพและก็ยังได้แจ้งไปยังรัฐบาลทั้งสองประเทศครับบอกว่ายินดีสร้างเงื่อนไขการเจรจานะพร้อมกับเสริมว่า สนับสนุนความพยายามไกล่เกลี่ยของอาเซียนและก็บทบาทสำคัญของคณะผู้สังเกตการณ์ในการตรวจสอบติดตามการหยุดยิง นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่จีนเนี่ยส่งทูตมาเยือนไทยกัมพูชา โดยการเยือนครั้งแรกเกิดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายนที่ผ่านมาครับขณะเดียวกันเกาหลีใต้เองครับก็เริ่มออกมาเรียกร้องให้ไทยกับกัมพูชานั้นจัดเจรจาเพื่อแก้ไขความเจรจาเพื่อแก้ไขความขัดแย้งตามแนวชายแดนเช่นเดียวกันที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นพร้อมกับขัดแย้งตามแนวชายแดนเช่นเดียวกันที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นพร้อมกับแสดงความสนับสนุนความพยายามของอาเซียนในการลดความตึงเครียดเหมือนกันก็เป็นพักอิวนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้ก็บอกว่าขอชื่นชมความพยายามของอาเซียนนะในการคลี่คลายความตึงเครียด